หลังเหตุการณ์ที่อันธพาลฝรั่งเศสส่งกองเรือเข้ามารุกน่านน้ำไทยจนเกิดยุทธนาวีที่เกาะช้างผ่านไปได้เพียงไม่กี่วัน กลางดึกคืนหนึ่งที่กองบัญชาการเฉพาะกิจอ่าวเตยงามสัตหีบพลเรือตรีหลวงสินธุสงครามชัยผู้บัญชาการทหารเรือได้เรียกประชุมฝ่ายเสนาธิการและนายทหารระดับผู้บังคับการกลุ่มหนึ่ง บนโต๊ะยุทธการที่รายล้อมนายทหารกลุ่มนี้นั้นประกอบไปด้วยแผนที่เครื่องมือคำนวณต่างๆวางไว้พร้อมรวมทั้งรายละเอียดของปฏิบัติการทั้งการคำนวณระยะทางระยะเวลาภายหลังเสร็จสิ้นจากการประชุมไม่มีบุคคลภายนอกห้องคนใดล่วงรู้แผนการที่ถูกกำหนดขึ้นในห้องนั้นเลยแม้แต่ตัวผู้ที่จะต้องลงมือปฏิบัติการก็ตามเรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง